สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมกปลานิลนะคะ เป็นหมกใบตองแล้วก็หมกย่างใส่กระทะเลยค่ะ พี่น้องมื้อนี้คิดอยากจังซี่นะคะนะคะ ลองเบิ่งค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ อันนี้ปลานิลยายล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้องเครื่องแกงค่ะ เหมือนเราหมกหม้อเลยล่ะค่ะพี่น้องก็สิมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะพริกสดแล้วก็ขมิ้นค่ะนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีใบแมงลักนะคะ พี่น้องเก่าๆแน่ใบแมงลักใบมะกรูดตะไคร้นะคะ พี่น้องมาค่ะมื้อนี้อยากจะสีด้วยค่ะ พี่น้องว่าสมกหมอกบกบ่อยละเบื่อละค่ะ พี่น้องนะคะก่อนอื่นค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ เป็นอย่างคือชอบใส่ขมิ้นนะคะหนึ่งคือดับกลิ่นสาบกลิ่นคาวของปลาได้สองคือทำให้ปลาเราสีสวยงามนะคะ เวลาปลานิลมันสุกนะคะมันจะขาวแง่แก่บ่เป็นตากินค่ะ พี่น้องนะคะยายก็เลยต้องใส่ขมิ้นลงไปเพิ่มสีสันนิดนิดนึงค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะนิดนิดนึงกับปลายช้อนเท่านี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะเราจะใส่เกลือนะคะ ลงไปนิดนึงค่ะนะคะซิบ่เน้นพวกเป็นอิหยังน้ำๆปานใดค่ะเพราะว่าเฮาหมกใบตองนะคะมันก็สิเหี่ยออกมาค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำปลาร้านะคะ ผู้ใดบ่มักน้ำปลาร้าก็บ่ต้องใส่นะจ๊ะพี่น้องเมนูนี้บ่จำเป็นว่าต้องใส่ปลาร้านะคะ ใส่พวกเอ่อน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็เกลือแค่นี้ก็ดีได้ค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ยอสิบ่เฮ็ดเข้มปานใดค่ะ พี่น้องนะคะถ้ามันจืดก็ค่อยเฮ็ดแจ่วปลาแดกปลาร้าเอานะคะ พี่น้องเพราะว่ามันกินกันหลายคนนะคะ คนหนึ่งบ่กินเค็มคนหนึ่งกินเค็มจั่งซี้ค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปสิเลยค่ะเดี๋ยวหาบักพริกก่อน เพราะว่ามันบ่เผ็ดนะคะเดี๋ยวก็จะเอาแบบว่า ใส่พริกลงไปนำนะคะพริกเก็บมาจากสวนเลยพี่น้องนะคะปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ทั้งขวดเลยค่ะจะสีเลยอ่ะประมาณนี้แหละค่ะ ผู้ใดมีถุงมือก็เอาถุงมือคลุกเข้าให้เข้ากันก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ มาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดหมกปลานิลหมกใบตองใส่กระทะแบบนี้นะคะ พี่น้องนะคะ คือยำหมกปลาซิวงวดที่แล้วแล้วค่ะนะคะ เอาละค่ะ ที่นี่มาค่ะเดี๋ยวยายสิห่อใบตองให้เบิ่งค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวยายห่อใบตองกันค่ะพี่น้องมันจะเป็นจั่งใด นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจัดเรียงให้สวยงามกว่าเดี๋ยวจะพามาใส่ปลานิลค่ะ ค่ะ หลังจากจัดที่ให้ปลาแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ ที่นี่เป็นงานยากของเราเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ ลองก้นใบตองด้วยใบแมงลัก แล้วก็ตะไคร้นิดหน่อย แล้วก็ใบมะกรูดค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ปลานิลลงไปนะคะ เลี่ยง เลี่ยงแหน่จักนิดนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลานิลมันเป็นปลาที่สุกยากนะคะ ถ้าเราเทเทปุ๊บลงไปเลยนะคะ มันจะทำให้ความร้อนไม่ทั่วถึงนะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ คิดอยากแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเฮ็ดตามเด้อจ้ะนะคะ ทำแบบหมกหม้อธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าของเหย้านี่เฮ็ดหมกหม้อบ่อยดู๋ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยเอาแบบนี้เบิ่ง ค่ามันแซ่บค่าเป็นแนวทางนะคะ เวลากินแล้วก็สิได้บอกเพื่อนๆถูกว่ามันเป็นจั่งใดมันแซ่บบ่นะคะ เฮ็ดหยังเหย้าก็เฮ็ดได้เบิดค่ะพี่น้อง ยกเว้นห่อใบตองนะคะ เรื่องห่อใบตองนี่เป็นอิหยังที่ยากแรงค่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวขอหาเข็มกลัดก่อน ไม้กัดก่อน เอาละค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็ห่อเข้าไปเลย ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ซ้ำนี่แหละค่ะนะคะ เพื่อนๆคือสิแนมเห็นอยู่เนาะค่ะ อุยุอายะคือคนนี่แหละค่ะพี่น้อง กัดลงไป เอาละ นี่คืองามสุดสำหรับเหย้าละค่ะ ไปค่ะ ทีนี้สภาพไปหมกในกระทะค่ะพี่น้องนะคะ หมกห่อนๆปลาสุกๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นำมาหมกใส่กับกระทะค่ะพี่น้องนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวใบตองมันถูกไฟความร้อนนะคะ มันก็จะค่อยๆยุบลงเองค่ะนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าปลาสุกนะคะ ให้สังเกตง่ายๆเวลาปลาสุกค่ะ ใบตองเขาสิแข็งขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวปลามันสิแข็งขึ้นมากค่ะพี่น้องนะคะ หมกไฟอ่อนๆจะสิไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ เหย้าบ่มั่นใจว่าจักชั่วโมงจักนาทีบอกบ่ได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเราหมกใบตองนะคะกะบ่ได้ แต่ว่าอย่างต่ำของเหย้าก็สิประมาณ สี่สิบนาทีขึ้นไปนะคะ เพื่อเพราะว่าใบตองจะห่อเยอะห่อหนานะคะ หมกไปจะสิละค่ะพี่น้องนะคะ หมกสุกแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะแกะใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ หมกปลานิลหมกใบตองหอมๆแบบนี้ค่ะ มันสิออกมาหน้าตาเป็นจั่งใดจ้า ละค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เปิดออกมาหั่นนี่ค่ะพี่น้องควันหวนๆเลยค่ะนะคะ หมกปลานิลค่ะนะคะ หมกใบตองค่ะ ใส่กระทะค่ะพี่น้องสไตล์เหย้าเลยค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงค่ะแซ่บค่ะกำลังนัวพอดีนะคะ พี่น้องแต่ว่าผู้ใดมักเค็มสามารถใส่ได้อีกนะคะ นี่ค่ะหอมหวนหวนขึ้นมาค่ะ พี่น้องมีทั้งบักพริกโดดมีทั้ง ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปนี่ค่ะกำลังร้อนๆเลยพี่น้องนะคะ เปิดเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะเพราะว่ายังบ่ได้เบิ่งก่อนเบิ่งหยังเลยเพราะว่าย้านมันเสียทรงนะคะนะคะรวมๆเมนูนี้สูตรนี้นะคะ วิธีหมกแบบนี้ใช้ได้ค่ะพี่น้องนะคะลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งค่ะ นี่ค่ะควันออกมาหวนๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมากค่ะ ที่นี่เอากระติกข้าวใหญ่เติมมาเด้อค่ะ พี่น้องมากินหมกปลานิลค่ะหมกใบตองหอมๆค่ะ พี่น้องนะคะถ้ามีเตาถ่านนะคะ อย่างเตาถ่านแฮ่งสิหอมคักค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้หมกใส่กระทะก็หอมคือกันค่ะ พี่น้องนะคะ มาจ้าแซ่บๆด้วยกันจ้าหมกปลานิลค่ะ